ฝันเห็นพระพิฆเนศองค์ใหญ่ ฝันเห็นพระพิฆเนศองค์ใหญ่ ทำนายว่า ช่วงนี้คุณจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องการงาน จะได้หยิบได้จับงานใหม่ๆ หรือหากคุณมีความคิดที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ก็ขอให้เร่งมือ เพราะโอกาสของคุณมาถึงแล้ว แต่มีข้อควรระวังคือการจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ คุณจะต้องวางแผนให้รอบคอบในทุกๆเรื่องและทุกๆด้าน ไม่เช่นนั้นธุรกิจของคุณจะไม่ราบรื่นอย่างที่หวังเอาไว้ สิ่งที่ประมาทไม่ได้ในช่วงนี้คือ คุณจะพบศัตรูที่เป็นผู้มีอิทธิพล เป็นคนใหญ่คนโต นอกจากนี้โปรดระมัดระวังเรื่องสุขภาพและเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยโดยที่คุณคาดไม่ถึง และหากคุณกำลังเครียดอยู่ ความเครียดจะส่งผลต่อสุขภาพของคุณโดยตรง ความรัก คนโสดช่วงนี้เนื้อหอมสุดๆ มีคนเข้ามาแจกขนมจีบอยู่ตลอด ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณและคนรักของคุณจะพบเจออุปสรรคและปัญหาที่ต้องช่วยกันฝ่าฟัน และขอให้อดทนสู้กับปัญหานี้ไปด้วยกัน และทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ เลขนำโชค หนึ่ง สาม ห้า เก้า ฝันเห็นพระพิฆเนศองค์เล็ก ฝันเห็นพระพิฆเนศองค์เล็ก ทำนายว่า โปรดระมัดระวังให้ดี ช่วงนี้คุณจะพบเจอเคราะห์กรรมที่หนัก และอาจจะเสียของรักของหวงที่อยู่ภายในบ้าน หรืออาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้ง การแตกหักกันภายในครอบครัว หรือจะได้รับคำนิยมชมชอบจากผู้ใหญ่หรือมีเกียรติยศชื่อเสียง ช่วงนี้คุณไม่มีดวงเรื่องโชคลาภ โปรดละเว้นการเสี่ยงโชคหรือการลงทุน โชคของคุณไม่ค่อยจะดี ขอให้คุณหมั่นทำบุญตักบาตร กรวดน้ำ ทำทาน พร้อมกับฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่เสมอ ในด้านของความรัก คนโสดจะมีคนเข้าหาเรื่อยๆ มีคนเข้ามาจีบ จะได้เจอคนคนนี้ในที่ที่เป็นมงคล หรือเจอในงานมงคลต่างๆ หากคุณถูกอกถูกใจกันก็มีโอกาสจะสมหวังในรักครั้งนี้เป็นอย่างมาก เลขนำโชค ศูนย์ สาม เก้า หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ